คนลาวส่วนใหญ่ฮะคอมเมนต์รัวๆให้กำลังใจประเทศไทยแบบฉ่ำๆบ้างก็บอกว่าให้กำลังใจคนไทยบ้างก็บอกรักประเทศไทยบ้างก็บอกว่านี่มาเที่ยวบ้านฉันนี่บ้านฉันยินดีต้อนรับคนไทยงานนี้ต้องมีคนเซ็งเป็ดบ้างแหละก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวขัดแย้งนะครับเรื่องของประเด็นพื้นที่พิพาทนะครับหรือว่าพื้นที่ปักปันที่ยังไม่ชัดเจนแล้วก็กลายเป็นประเด็นมากมายตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะครับแบบฉ่ำเลยโดยผู้นำกัมพูชาเองเขาก็โพสต์ฉ่ำๆนะครับผ่านโซเชียลของเขารวมไปถึงก็มีชาวเขมรบางคนนะครับก็โพสต์โซเชียลซ้ำเหมือนกันนะครับทั้งวันเลยแน่นอนครับเรื่องความขัดแย้งเหล่านี้ก็ทำให้มีคนเขมรบางคนเนี่ยนะครับเขาก็ออกมาโพสต์หรือว่าไปคอมเมนต์ต่างๆทำนองว่าไม่อยากให้คนไทยเข้าประเทศบ้างแหละหรือพยายามไปพูดว่าไม่อยากให้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเข้าประเทศบ้างแหละนู่นนี่นั่นจากประเด็นที่มีชาวเขมรบางคนเนี่ยนะครับไปคอมเมนต์ไม่อยากให้คนไทยไปเที่ยวเขมรหรือไม่อยากให้คนไทยเนี่ยไปเที่ยวกัมพูชาเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนั่นคือคนลาวส่วนใหญ่ฮะส่วนมากเลยแหละได้ไปคอมเมนต์ในที่ที่เดียวกันกับเหล่าชาวเขมรเหล่านี้คนลาวส่วนใหญ่ก็บอกนะครับว่าไม่เป็นไรถ้าไม่อยากไปเที่ยวประเทศกัมพูชามาเที่ยวประเทศลาวก็ได้คนลาวยินดีต้อนรับรวมไปถึงมีคนลาวหลายคนนะครับที่ได้เข้ามาให้กำลังใจคนไทยไว้อย่างมากมายมหาศาลจนหลายคนเนี่ยสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนลาวเนี่ยถึงได้มาให้กำลังใจคนไทยได้มากขนาดนี้แน่นอนครับเมื่อเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเราก็ไปพบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าเราไม่กี่ปีนี้เองประเทศกัมพูชาเองเขาเคยมีปัญหาเรื่องราวข้อพิพาทชายแดนกับลาวมาเหมือนกันลักษณะนะครับคล้ายคลึงกับประเทศไทยเลยคือเรื่องราวนะครับเกิดขึ้นเมื่อประมาณหลายปีที่แล้วที่จังหวัดสตรึงตรังและจังหวัดอัตตปือของลาวนะฮะคือวันดีคืนดีฮะกัมพูชาเนี่ยเขาไปบอกว่าลาวเนี่ยมีการส่งทหารเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทกันอยู่แล้วก็ใช้สื่อต่างๆนะฮะบอกว่าลาวเนี่ยโอ้โหได้เข้ามาในพื้นที่ของฉันแล้วก็กล่าวอ้างนะครับบอกว่าลาวเนี่ยเป็นฝ่ายลุกล้ำเข้ามาแล้วก็ไปบอกนะครับว่าลาวเนี่ยมีการเคลื่อนไหวทางทหารเข้ามาด้วยต้องบอกนะครับว่าหลังจากนั้นไม่นานนะฮะทางฝั่งลาวเองเนี่ยก็ได้มีการแบบชัดเจนมากประกาศปิดด่านบางแห่งเลยปิดด่านบางแห่งไม่พอนะฮะได้มีการส่งทหารครับไปประจำการตามจุดต่างๆด้วยนอกจากนี้นะครับก็ยังออกมายืนยันว่าลาวเนี่ยไม่เคยไปรุกล้ำพร้อมกับย้ำชัดๆนะครับว่าบริเวณดังกล่าวที่ลาวเข้าไปเนี่ยเป็นพื้นที่อธิปไตยของลาวโดยใช้แผนที่ที่เรียกว่าแผนที่ยึดถือซึ่งอะไรก็ตามที่กัมพูชาไปกล่าวหาลาวขนาดนั้นลาวออกมาปฏิเสธทุกอย่างเลยนะครับบอกว่ามันไม่จริงแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมาเจรจากันให้รู้เรื่องและก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการถอนกำลังทหารจนกว่าการเจรจาจะชัดเจนในที่สุดฮะในยุคสมัยนั้นสมเด็จฮุนเซนฮะหรือว่าอดีตนายกของกัมพูชาในสมัยนั้นเนี่ยก็ได้ไปที่เวียงจันทร์ฮะไปหารือไปประชุมไปเจรจาเรื่องนี้หลังจากการประชุมนะครับก็มีข้อตกลงว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใช้ข้อตกลงร่วมกันนะว่าจะถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่พิพาทแล้วก็มีการใช้กลไกแบบทวิภาคีแก้ไขปัญหากันนะนะแล้วก็อาจจะมีการเจรจา เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ไม่ให้มันรุนแรง แล้วก็จะมีการไปตกลงสำรวจร่วมกัน อย่างไรก็ตามครับปัญหาข้อพิพาทยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์เนื่องจากปัญหาการปักปันเขตแดนยังคงค้างคากันอยู่ แน่นอนครับเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างชายแดนลาวแล้วก็กัมพูชาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ร้อนแรงมากในขณะนั้นและแน่นอนครับว่าในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยคนลาวส่วนใหญ่ก็รู้เรื่องราวนี้เป็นอย่างดีฮะว่าเกิดอะไรขึ้นยังไม่พอนะครับหากเราย้อนกลับไปในโซเชียลสมัยนั้นเองเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าคนลาวหลายคนเนี่ยเขาก็ไปโพสต์โซเชียลออกแนวไม่พอใจนะฮะโดยเฉพาะวลีที่ไปบอกว่าลาวเนี่ยไปลุกล้ำแน่นอนครับหากเราเอาเรื่องราวคร่าวๆเหล่านี้ไปเทียบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยในขณะนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าบางจุดบางเรื่องก็มีความคล้ายๆกันก็อาจสรุปได้นะครับว่ามันจึงไม่แปลกว่าทำไมคนลาวส่วนใหญ่ถึงเข้าใจโมเมนต์นี้ได้เป็นอย่างดีและพวกเขาถึงตามมาให้กำลังใจเหล่าคนไทยรวมถึงประเทศไทยได้มากขนาดนี้ให้กำลังใจไม่พอนะฮะบางคนถึงขั้นบอกว่ามาเที่ยวลาวได้นะประเทศลาวยินดีต้อนรับคนไทยต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับได้รับการพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลทำให้คนไทยหลายคนฮะที่เดิมเนี่ยเป็นคนที่รักประเทศลาวอยู่แล้วพอได้มาเห็นโมเมนต์แบบนี้หลายคนก็เลยบอกต่อนะครับว่านี่แหละเป็นเรื่องราวที่ดีมากเห็นแล้วใจฟูบางคนก็บอกนะครับว่านี่แหละอาจจะเป็นคำว่าประเทศเพื่อนบ้านที่แท้จริงหรือบางคนก็บอกต่อนะครับว่ารู้สึกดีใจมากที่คนลาวเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะฮะกับเรื่องราววันนี้ฟังดูแล้วรู้สึกใจฟูขึ้นไหมล่ะฮะบอกเลยว่าคนมาคอมเมนต์หรือชาวลาวที่มาให้กำลังใจเนี่ยไม่ใช่มีแค่คนสองคนนะฮะแต่แบบเยอะมากๆเยอะจริงๆคนกดใจกดไลค์เพียบเลยหากเราไปส่องนะครับคนที่มากดไลค์กดใจอะไรกันแล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนลาวทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นกับเรื่องราวนี้อย่างไรบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบคลิปวิดีโอนี้หรือหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับแอดมินด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ